Hello วันนี้เราก็จะมา อ่านสรุปเกี่ยวกับ คำว่าพลเมืองดีเออนะครับ รู้ไหมครับว่าคำว่าพลเมืองดีนั้นเนี่ย มันมีความหมายที่ หลายคนจะเข้าใจที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแน่นอนครับในคลิปนี้ก็เหมือนกัน ผมจะอธิบายสั้นๆว่าพลเมืองดีความหมายที่สั้นๆง่ายๆนั้นก็คือ หนึ่ง ผู้ที่ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม สองเป็นผู้ที่ ปฏิบัติตรงตามกฎเกณฑ์หรือระเบียบกฎหมาย สามดำรงตนให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น และทำประโยชน์ให้กับผู้อื่นโดย ไม่ได้หวังผลตอบแทนครับ อ่ะต่อไปครับเราจะมาทำความเข้าใจคำว่าสถานภาพ สิทธิบทบาทหน้าที่อ่ะนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนอ่ะนะครับว่าสถานภาพเนี่ยก็คือ สิ่งที่เป็นตัวบ่งบอกของบุคคลนั้นอ่ะนะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง มาโดยที่ติดตัวเรามาก็คือมาโดยกำเนิดอ่ะนะครับ ก็คือเช่น อ่ะ ลักษณะ บุคลิกของเราที่เป็นเพศ เป็นต้นนะครับเชื้อชาติเป็นต้นครับ และสองก็คือ สิ่งที่ได้มาโดยภายหลังหรือที่เราเรียกว่าสถานภาพที่ได้มาในภายหลังซึ่งเป็นผลจากความขยันความภาคเพียรของเราอะครับเช่นการศึกษาอาชีพทักษะเป็นต้นอะครับ อ่ะต่อไปครับ เราจะพูดถึงเกี่ยวกับ บทบาทสิทธิและหน้าที่ บทบาทคืออะไรครับบทบาทคือ สิ่งที่เราต้องทำตามสถาน อาสถานภาพที่เราเป็นนะครับ ก็เช่น เรามีสถาน ภาพ ด้านการศึกษาเนี่ยบทบาทของเราก็คือเป็นผู้เรียน ผู้เรียนหน้าที่ของผู้เรียนคือ เรียนเพื่อที่จะค้นคว้าหาความรู้ส่งเสริม การเรียนรู้ให้มีองค์ความรู้กับตัวเรา สิทธิก็คือสิ่งที่กฎหมายจะคุ้มครองครับว่าเราจะได้ไอ้นี่นะ แต่ว่าสิทธิของเราต้องไม่ไปทำให้คนอื่นเดือดร้อน หน้าที่ก็คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับตามบทบาทที่เราได้รับ คุณธรรม คือการประพฤติที่ดีตามมาตรฐานของศีล ศีล ธรรมนะครับซึ่ง มันสามารถบอกได้โดย การประพฤติของเรา จะไปต่อข้อต่อคำว่าจริยธรรมอ่ะครับผมจริยธรรมคือ หลักในการประพฤติตัวประพฤติตน ที่ประพฤติตนที่ดีเกิดประโยชน์ต่อสังคมอ่ะครับ ทุกท่าน รู้ไหมครับว่าผู้นำและผู้ตามเนี่ย คุณสมบัติของผู้นำกับผู้ตามที่ดีเนี่ยจะเป็นยังไง แต่ตอนที่จะเข้าใจความเป็นผู้นำผู้ตามเออที่ดีเนี่ย ซึ่งนำมาสู่การทำงานเป็นทีมเวิร์กเนี่ย เราต้องเข้าใจความหมายของสองคำนี้ก่อนนะ ผู้นำเนี่ยคือ บุคคลที่ คอยเป็น คนผลักดันที่สำคัญที่ให้ทุกคนในกลุ่มหรือในองค์กรเนี่ย ทำงานให้ ถึงเป้าอะครับ ลักษณะของผู้นำนั้นเนี่ยครับ ก็หลักๆอันเนี้ยครับก็คือเป็นแบบอย่างที่ดีมีความรู้ความสามารถ มีความอดทนอดกลั้นมีเหตุมีผลมีความซื่อสัตย์ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีความจริงใจ มีการเสีย อาสละ มีความรับผิดชอบตรงต่อเวลาเป็นต้นครับ และแน่นอน ต้องมุ่งมั่นในการทำผลงาน ให้มีเป็นที่ประจักษ์ คำว่าประจักษ์นั้นก็คือเห็นจับต้องได้อะครับ ต่อมาครับก็จะมาพูดเกี่ยวกับผู้ตาม ผู้ตามนั้นอาจก็คือผู้ที่ ร่วมกันทำงานกับผู้นำอะครับร่วมกันทำงานจนกระทั่งงาน ไปถึงเป้าอ่ะ ถึงเป้าหมายที่ดีอ่ะนะครับอ่ะต่อมาครับ จิตสาธารณะ อันนี้จะเป็นหัวใจสำคัญของคนที่จะเป็นจิตอาสาอ่ะครับ อ่ะเพราะอะไรครับเพราะว่าการที่เราเป็นจิตอาสาได้เนี่ย การที่เราจะเริ่มลงมือทำอะไรอันเนี้ยครับเราต้อง มีความคิดก่อนเราว่าเอ๊ะเราอยากทำอะไรเพื่อคนอื่น เราอยากทำอะไรเพื่อสังคม ก็คือ การที่เรามองเห็นอะไรแล้วเนี่ยมองเห็น ปัญหาหรือ อะไรก็ตามแต่เนี่ย เห็นแล้วเออ เราไปช่วยเขาเราไปช่วยเออเขาได้นะ แล้วเราต้องไปช่วย ไปช่วย แล้วเออเขาเองก็เออแก้ปัญหาได้ และ เราเองก็มีความสุข โดยที่เราต้องไม่ได้คิดตั้งแต่แรกว่าเราจะต้องเอาผลตอบแทนอะไรทั้งนั้น นี่คือลักษณะจิตสาธารณะครับ แต่แน่นอนครับการดำเนินชีวิตของคนเราเนี่ย เราจะ ทำแบบว่า เพื่อคนอื่นโดยที่ไม่ได้ อ่าประมาณตัวอ่าตัวเราเนี่ยมันก็ไม่ได้อะนะครับ เพราะว่า เราต้อง ใช้ชีวิตบนความพอดีนะครับบนทางสายกลางมัชฌิมปฏิปทา ซึ่งจะไปต่อข้องกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่ง ทุกท่านทราบดีครับว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็น เป็นแนวคิดเป็นพระพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งได้ จงชี้แนวทางในการดำรงตนด้วยความไม่ประมาทอยู่บนทางสายกลางนะครับ แต่ที่บอกไปนะครับหลัก ของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เอาแบบง่ายๆก็คือ สามห่วงสองเงื่อนไขสี่มิติ สามห่วง คือ หนึ่งพอประมาณพอประมาณก็คือความพอดีครับไม่มากเกินไม่น้อยเกินไม่เบียดเบียนตรงอ่าอ่าตัวเราและไม่ไป ทำให้ใครเขาเดือดร้อนนะครับสองมีเหตุผลมีเหตุผลเนี่ยคือตัดสินอะไรบนพื้นฐานของความเป็นจริงปัจจัยที่เข้ามาและ ตัดสินใจสิ่งนั้นๆเนี่ยด้วยความรอบคอบ สามมีภูมิคุ้มกัน ก็คือ การเตรียมตัว ซึ่ง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือเตรียมตัวพร้อมให้ดีเอออ่าครับผมครับ สองเงื่อนไขมีอะไรบ้าง หนึ่ง เงื่อนไขความรู้ครับ รอบรู้วิชาการ และ รอบคอบในการใช้ความรู้และระมัดระวังในการวางแผน รอบรู้รอบคอบระวัง คุณธรรมนี่เป็นเงื่อนไขที่สองกันนะครับก็คือ มี มีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ อดทนขยันภาคเพียรใช้สติปัญญาในการ ต่อมาครับจะเป็นเจมิติ เจมิติก็จะมี หนึ่งเศรษฐกิจก็คือลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ใช้ชีวิตอย่าง สมถะใช้ชีวิต โดย รู้ว่า เราต้องใช้ชีวิตเออยังไง อ่ะครับ สองสิ่งแวดล้อมอ่ะก็คือ มีการช่วยเหลือเจือจูง มี ความรักจ๋า จ๋าเมื่อคีจังเออนะครับก็คือไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยเออนะครับ ก็คือเราอยู่ได้ ธรรมชาติก็อยู่ได้อะครับ สามด้านสังคมก็คือ รู้จักใช้ รู้จักจัดการ เรื่องต่างๆอย่างรอบคอบสุขุมใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ และสี่ด้านวัฒนธรรม ก็คือ ต้องมีการ รักและเห็นประโยชน์คุณค่า ในสิ่งที่เรามีในชุมชน และก็ความเป็นไทยทั้งด้าน เอ เอกลักษณ์ภูมิปัญญาศิลปะ พวกนี้คือหลักสำคัญนะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับ หลักพลเมืองดีแบบ ที่ พอสังเกตอ่ะครับผมครับ